สวัสดีค่ะ วันนี้ สั่งข้าวแช่ S&P มา นี่อ่า มารีวิวให้ดูเลยนะว่า ข้าวแช่ S&P มาส่งแล้วมีอะไรบ้าง นะเราอยากกินแก้ร้อนเพราะว่าวันนี้ไปร้อนในล่ะ นะ พอร้อนในปุ๊บก็นึกถึงอาหารที่มันจะแก้ร้อนได้ก็คือข้าวแช่ ซึ่งจะมีขายเฉพาะตอนหน้าร้อนเนาะ ไอ้ข้าวแช่นะคะทีนี้ อ่ะ เขาก็จัดในแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีช้อนมีอะไรให้นะแต่เราจะไม่ใช้ช้อนของ S&P ละ เราจะใช้ <laughs> ชามสังคโรคของเราที่ import จากสุโขทัยนะคะ <laughs> นะอ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างเนี่ย นะสไตล์ชาววังวังไหนวังสุโขทัยค่ะ อ่าสไตล์ชาววัง S&P อ่ะก็มาเปิดดู packaging เนาะ อ่า สำหรับคนที่ไม่เคยกินข้าวแช่มาก่อนเนี่ยจะต้องเขาทำความเข้าใจนิดนึงว่าข้าวแช่เนี่ยเป็นอาหาร แก้ร้อนนะอันนี้เขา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 ติดไอ้นี้มาให้ด้วย เป็นอาหารแก้ร้อนในช่วง ฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ อ่าเราต้องกินแบบ มีน้ำแข็งด้วยอะไรเงี้ยนะ เห็นนะแกะแกะอันนี้ก็นะ แล้วแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่กินข้าวแช่ไม่เป็นใช่ไหม พอกินข้าวแช่ไม่เป็นเนี่ยเราก็ความพลาดของเราเนี่ยก็คือเราอะ ไปตัก ไปตักกลับแล้วก็ใส่ลงไปในข้าวใส่ในน้ำเหมือนกับเรากินข้าวธรรมดาไงแล้วเราก็บ่นว่ามันไม่เห็นอร่อยตรงไหนเลย <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะ เราต้องกินข้าวเข้าไปก่อนเนาะ เออข้าวกับน้ำเนี่ยเราต้องกินเข้าไปก่อนนี่เขามีให้ มีน้ำแข็งมีอะไรมาให้ด้วยนะเนี่ย เออ นะคะ อ่า เป็นข้าวเหมือนกับแบบใส่ หอมมะลิอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคือเราสั่งจากไลน์แมนมานะ อ่ามีอะไรบ้างนะมีผักนะ อ่ามีผักเนี่ยเขาแกะสลักมาเรียบร้อยแล้ว นะมีโอ้น่ารักใช่ไหม เออนะแล้วก็มีอันนี้ นะคะแล้วก็มีอะไรอ่ะ ตามสไตล์ข้าวแช่ก็จะมีกะปิทอดนะกะปิทอด อ่า พริกหยวกทอดนะอ่าเดี๋ยวให้ดู มีอะไรบ้าง นี่อันนี้กลับนะคะฝั่งกลับ แล้วก็มีหมูฝอยอ่านี่มีหมูฝอย นะสิบหวานนี่ นะ อ่า เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม นะ <laughs> นะคะเขาก็ทำเป็นแพคเกจจิ้งมาอย่างนี้นะคะสวัสดีท่านที่เข้ามาชมนะแล้วก็มี น่าทานมากใช่ใช่ไหมคะพี่ไก่อ่า คือวันนี้เป็นร้อนในค่ะพี่ไก่แล้วก็ ต้องหาของมาดับร้อนในเออร้อนในขึ้นปาก นะก็เลยนี่แหละอาหารอาหารแบบแก้โรคไปในตัวเนาะ เออ นี่เราก็ นี่ทีนี้จริงๆจริงๆเขามี น้ำมีน้ำแข็งอะไรให้ด้วยแต่ว่า เราจะใช้น้ำแข็งที่เรามีอยู่แล้ว <laughs> ใส่ลงไปด้วยเนาะ เอออันนี้คือมันเป็นแพคเกจจิ้งสำหรับที่ว่ากินนอกสถานที่อ่ะแต่เราเดี๋ยวเราย้ายลงมากินในนี้แล้วความพลาดของแต่ก่อนตอนที่เรายังกินไม่เป็นคือเราไปกินคือเราอะ ไปตักกับแล้วก็ปนเข้าไปอยู่ในข้าวเลยค่ะไม่ไม่อร่อยเลย แท้ที่จริงแล้วเราจะต้องนะทำอย่างนี้นะ <laughs> เอา น้ำที่เขาให้มาเนี่ย นะเดี๋ยวกันนะ สักครู่ เนี่ยเขาจะให้เป็นแพ็คอย่างนี้มาใช่ป่ะไหน เนี่ย อันนี้อะผักใช่ป่ะอันนี้ผัก อ่า แล้วเราก็คือข้าว อ่า ข้าวเราก็ใส่ลงไปนี้ แล้วก็น้ำนะคะน้ำรู้สึกเขาก็จะเป็นแบบน้ำแข็งให้อะไรเงี้ยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเติมน้ำแข็งถ้าใครมีดอกมะลิอันนี้จริงๆรู้สึกจะเป็นน้ำดอกมะลิที่เขา แช่มาอยู่แล้วนะ น้ำดอกมะลิที่เขาแช่มาอยู่แล้ว นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิอ่าข้าวหอมมะลินะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ <laughs> ขอจัดการอันนี้แป๊บหนึ่งก่อนนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สักครู่นะคะ <laughs> เพราะว่าเราเคยเราเคยเราเคยกินไม่เป็นไง นะเราเคยกินไม่เป็นแล้วเราก็ เอาข้าวเอากลับเลยอู้ไปเทกันเนี่ยนะคะมันจะเป็นน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งยังไม่ละลายเลยนะ น้ำแข็งไม่ละลายเลย นะเดี๋ยวเราก็เทลงไปใน นี้ โอ้ มันเลิศมากเลย มันก็จะเป็นข้าวแบบว่า เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวให้ดู อ่ะไปไหนละ อ่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นข้าวแช่เย็นอย่างนี้นะ แม่ นะ แม่ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัก เนี้ย เนี้ย เข้าปากทานไปก่อน นะคะตักข้าว นะแล้วค่อยตามด้วยกับ เข้าปากตาม ไม่ใช่เอาข้าวไม่ใช่เอากับเนี่ยใส่ข้าวลงไปไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> นะต้องตักอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ยทานไปก่อนเนี่ยนะ เนาะบางคนไม่เป็นไงบางคนคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ นะ เนี่ยนะ อืม เนี่ยนะคะ เนี่ยต้องทานเข้าไปก่อนหนึ่งคำ อืม แล้วหลังจากนั้น ตักตักกะปิทอดมาค่ะตักกะปิทอดมาอ่า แล้วก็ตามเข้าไป อืม ตักน้ำตามเข้าไป อืม อืม <laughs> อร่อยมากมันแบบว่า นะคะ อืม ข้าวแช่เนี่ยมันเหมาะกับการทานแก้ร้อนใน นะเพราะว่าเราเนี่ย ร้อนในขึ้นปาก <laughs> ขายของให้ S and P เขาหน่อยเขาไม่ได้จ้างหรอกแต่ว่าเป็นลูกค้าประจำเขากินทุกๆ summer เลยนะคะก็คือว่า ชุดนี้เนี่ยมันร้อยสามสิบห้าบาทแต่พอมีอ่ะก็มีค่าขนส่งด้วยอะไรก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทดีกว่าออกจากบ้านอืม ออกจากบ้านก็ร้อนอ่ะ นะ ขำพี่ไก่ขำ ไม่หรอกแต่ก่อนแต่ก่อนกินไม่เป็นแล้วก็ไปบ่นเขาว่ากินอะไรกันไม่เห็นอร่อยเลย ตัวเองกินไม่เป็นเอง ตัวเองงงเองนะ ก็คือไปทำทำเป็นเหมือนกับข้าวภาคกลางอะนะ เอาค่ะ เอาเอากับเทใส่ลงไปในข้าวแล้วก็ตักเป็นข้าวต้มเลย <laughs> โง่เอง ทีหลังนี่ก็เลยได้ความรู้จากเจ้าของ เอ่อ เจ้าของวัฒนธรรมที่เกาะเกร็ดเขาสอนให้ว่า น้องคะน้องเวลาน้องจะกินข้าวแช่ที่ถูกต้องนะคะ น้องจะต้อง ตักข้าวนะคะทานเข้าไปหนึ่งคำก่อนและน้องถึงจะนะคะ อ่านะอ่าทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นะ ตักข้าวเข้าไปอย่างนี้นะคะหนึ่งคำนะคะทานอย่างนี้นะ อืม ตักกลับ อืม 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 แล้วทานผักตาม อืม <laughs> นะคะ อย่าไปเอา กับใส่ลงไปในข้าว อย่าหาทำ <laughs> เขาจะว่าเราเปิบได้ <laughs> นะคะ อย่าหาทำเช่นนั้นนะแต่แล้วพอเราเคี้ยวเคี้ยว กลับอยู่ในกระพุ้งแก้มใช่ปะ เราก็ค่อยเติมข้าวไปอีกนิด อืม มันหอมกลิ่นมะลิ หอมกลิ่นมะลิที่อยู่ในข้าวมากเลยนะหอมเพราะแช่มาดี นะคะถ้าเราอยากให้มันเย็นกว่านี้เราก็เติมน้ำแข็ง ใส่เข้าไปใหม่ นะ วันนี้ก็มาบอกวิธีทานข้าวแช่ที่ถูกต้องให้กับ ท่านที่ยังทานข้าวแช่ไม่เป็น <laughs> นะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจของทาง S&P เขานะ นะคะ สามารถสั่งแบบออนไลน์ก็ได้ เนาะ เอาล่ะขออนุญาตทานก่อนนะไม่ทานโชว์แล้วนะ นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนนะ